นายกรัฐมนตรีมีกำหนดการเดินทางลงพื้นที่ภาคใต้ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นะคะ แต่ทีนี้ประเด็นคือวันนี้ทีมงานของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์พรรคก้าวไกลเนี่ยแกก็ลงพื้นที่ภาคใต้หลังจากเกิดเหตุอุทกภัยภาคใต้ค่ะคุณผู้ชม หลายคนก็เลยตั้งคำถามว่าเป็นการลงพื้นที่แบบตัดหน้าหรือไม่อย่างไรนักข่าวเอาเรื่องนี้ไปถามนายกรัฐมนตรีนะคะ นายกรัฐมนตรีบอกว่าการลงพื้นที่ไปก่อนถือเป็นเรื่องดี และไม่มองว่าถูกตัดหน้าในกรณีนี้ค่ะ นายเศรษฐาทวีสินกล่าวถึงการลงพื้นที่ภาคใต้ รวมถึงการนอนค้างคืนในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งระบุว่ากำหนดการเบื้องต้นน่าจะเป็นปลายเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งในการลงพื้นที่จะไปดูในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณี อาหารและหลาย ๆ เรื่อง ซึ่งจะดูว่าสามารถต่อยอดชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ในพื้นที่ด้านเศรษฐกิจ และทางด้านความมั่นคงจะดีขึ้นได้อย่างไร ทั้งนี้ย้ำนะคะว่าการลงพื้นที่จะไม่ได้ไปดูเน้นหนักในเรื่องของความมั่นคงเพราะในเรื่องของความมั่นคงนั้นในพื้นที่ทำได้ดีอยู่แล้ว เหตุการณ์ความรุนแรงลดน้อยลง แต่การที่จะทำให้เกิดความยั่งยืนต่อไปได้ ก็ต้องทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นด้วย จึงเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องลงพื้นที่ไปดู ส่วนกรณีที่ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลค่ะ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์พร้อมด้วยทีมสสของพรรคก้าวไกล ลงพื้นที่ไปในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งวันนี้ก็ลงพื้นที่กันแล้วนะคะ นักข่าวถามว่าถือเป็นการชิงลงพื้นที่ตัดหน้าทางการเมืองกับท่านนายกรัฐมนตรีหรือไม่ นายกรัฐมนตรีก็ตอบทันทีเลย บอกอย่าไปดูหรือมองว่าเป็นการตัดหน้าไปก่อนหรือไปหลัง ส่วนตัวคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีที่คุณพิธาลงพื้นที่ไป ไม่ว่าจะเป็นใครลงพื้นที่ก็เป็นเรื่องดี ยินดีสนับสนุนค่ะ